การปรับตั้งระยะสอบล้อหน้าโทอินสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า การตรวจสอบและปรับตั้งระยะสอบล้อหน้าโทอิน หมุนพวงมาลัยให้ตรง ถอดการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกพวงมาลัยออก วัดระยะห่างระหว่างกึ่งกลางที่ยางล้อหน้า ด้านหน้าและด้านหลัง โดยระยะห่างของยางด้านหน้าจะแคบกว่ายางด้านหลัง สองถึงแปด มิลลิเมตร ถ้าไม่ได้ระยะให้ปรับใหม่ดังนี้ คลายน็อตล็อกก้านปรับตั้ง หมุนปรับก้านปรับตั้ง และวัดระยะห่างให้ได้ตามค่าที่กำหนด ขันน็อตล็อกให้แน่น และประกอบการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกพวงมาลัยกลับเข้าที่เดิม ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่